การแต่นั้นพอเวลาเราเริ่มมาตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้า ก็เลยมานั่งพิจารณาว่าเฮ้ยมันพอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะถ้าจะให้เราเนี่ยมีโอกาสในการบอกสอนแนะนำบอกกล่าวคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นประโยชน์กว่าเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเคยหลงผิดแล้วเราเคยมีความทุกข์มากแต่วันหนึ่งเราได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้าเราปฏิบัติตามหลักคำสอนในทุกวันนี้เรากลายเป็นเฮ้ยเรามีความสุขเราไม่ต้องไปวุ่นวายใช้ชีวิตสบายใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปทำพิธีเหลือเงินเก็บอีกต่างหากเราเอาเงินเก็บไปใช้หนี้เราเอาเงินเก็บเอาไปเก็บจริงๆที่ได้เงินที่เราเคยใช้ไหว้ใช้ทำพิธีเพราะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหมดกับค่าของไหว้ค่าของทำพิธีเนี่ยระดับคนเป็นอาจารย์หมอดูนะเดือนหนึ่งหมดเป็นหมื่นนะเฉพาะค่าไหว้ของไหว้ของทำพิธีผลหมากรากไม้หมากพลูบุหรี่
เป็นที่
มันมากมายมหาศาลไหนจะทุกวันพระไหนจะทุกพิธีกรรมไหนจะทุกวันเกิดเทพเทวาเทพเจ้าต่างๆมันมีแต่เรื่องเสียเงินไหว้อย่างเงี้ยเราไม่ใช่คนจีนแต่เราเป็นคนไทยเราก็อยากจะไหว้เพราะเราหวังว่าเทพเทวาจะอวยพรเราเราก็ไหว้ตามเขาไปหมดมันก็เลยกลายเป็นเดือดเนื้อร้อนใจเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเราเดือดเนื้อร้อนใจจากการว่าไอ้ตอนไหว้มันก็มีความสุขเพราะเราคิดว่าการไหว้เนี่ยมันจะสมความปรารถนาที่เราขอพรไว้แต่ปรากฏมันไม่ได้อะพอเวลาไม่ได้ก็มานั่งเสียใจทุกข์ใจเหมือนเดิมแต่เราเข็ดไหมเราก็ไม่เข็ดก็ยังกลับไปไหว้ทุกๆครั้งและชีวิตก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเงินเดือนเท่าเดิมการงานเท่าเดิมหนี้สินที่ติดอยู่กับธนาคารก็ยังเหมือนเดิมหนี้บัตรเครดิตก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรน้อยถอยลงไปเราก็เห็นว่าเฮ้ยเรามีความทุกข์จมเรามีความทุกข์จมกับเรื่องพวกนี้มานานมากแล้วก็เลยเปลี่ยนความเห็นผิดจนได้เข้าใจคำสอนพระเจ้าก็เลยบอกว่าเราตั้งเจตนาตรงนี้ที่เราเคยมีความทุกข์จากความเห็นผิดมาบอกสอนคนดีกว่าคนจะได้ตื่นรู้ในธรรมะพระเจ้าแล้วเราก็เป็นหนึ่งที่เคยปฏิบัติมาแล้วเรารู้ธรรมะพระเจ้าแล้วเราปฏิบัติตามหลักคำสอนพระองค์ได้เราเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเริ่มต้นในการบอกสอนคนอื่นเพื่อให้คนอื่นเนี่ยตื่นรู้ได้ยินได้ฟังและเข้าใจชีวิตเขาจะได้มีความสุขแบบที่เรามีความสุขในปัจจุบัน
แสดงว่าก่อนอาจารย์จะหยุดอาจารย์ก็สุดมาก่อน
โอ้โหสุดมากสุดที่สุด ถ้าใครเคยเจอคลิปที่อาจารย์เคยเล่าสมัยที่อาจารย์ไปดูดวงอ่ะแต่เขากราบกันเนี่ยกราบเบญจางคประดิษฐ์กราบ3 ทีอาจารย์เนี่ยไม่ใช่แค่กราบก้มกราบแต่เบญจางคประดิษฐ์อาจารย์กราบนี่คือไถไปทั้งตัว คือนอนราบไปกับพื้นเลยอย่างนี้คือกราบสุดศรัทธาสุดธูปเนี่ยชาวบ้านเขาใช้แค่ธูปปกติทั่วไป3 ดอกแต่อาจารย์เนี่ยต้องธูปคือมันใหญ่มากมันยาวมากอย่างเงี้ย อย่างเทียนเนี่ยเขาใช้เทียนเล่มเล็กๆที่ติดอยู่ปลายธูปที่ซื้อตามวัดใช่ไหมอาจารย์นี่เทียนอลังการนะเทียนนี่คือสูงเท่าตัวคนเพราะอะไรเวลาเทพเทวามองมาเนี่ยเขาจะได้เห็นเราเป็นจุดเด่นไงคือเราเด่นขนาดคนด้วยกันยังมองเราถือแบกเทียนอุ้มเทียนอุ้มธูปเข้าไปในศาลเจ้าในวัดคนยังมองเราแล้วเทพจะไม่มองเราเหรอเราก็ต้องทำให้สะดุดตาต้องเหนือกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าอะไรเราปรารถนาว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะอวยพรจะส่งผลให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองดีตามที่เราขอได้แต่ปรากฏก็เหมือนเดิมก็กลายเป็นเสียเงินเอาเงินไปเผาทิ้งเปล่าๆโดยที่ไม่ได้อะไรตอบแทนกลับคืนมา
อืม
ก็แสดงว่าทุกอย่างที่อาจารย์พูดอาจารย์สอนเนี่ยก็คืออาจารย์ผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็เห็นแล้วว่ามันก็แบบ
โอ้โหผ่านมาหมด
ชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นจากสิ่งพวกนี้นะ
ใช่ถูกต้องเราเห็นแล้วว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยได้ยินนะไม่เคยได้ยินพระพุทธเจ้าสอนเนาะเราก็ยังเชื่อในโลกเนี้ยต่อไปอะไรที่เขาทำกันว่าดีว่าดีเขาว่ากันว่าเราก็ว่าตามเขาโบราณว่าเราก็ว่าตามเขา
อีโบราณ
อย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยมาใคร่ครวญตามวันหนึ่งเราได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าใครก็ตามเนี่ยที่ยังไม่เคยได้สดับในคำของพระองค์เขาจะยังมีความหลงผิดอยู่ในโลกแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยเขาได้สดับในคำของพระองค์และพิจารณาใคร่ครวญตามบทธรรมของพระองค์นั้นเขาจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันไร้สาระและมันไร้ประโยชน์มันไม่ใช่สัจจะที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยเดินกันในโลกเพราะฉะนั้นคำว่าสัจจะความจริงที่เราเดินกันอยู่ทุกวันคืออะไรเราอยากได้เงินเราต้องออกไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการไปทำงาน ไปทำความสามารถให้เจ้านายในบริษัทเห็นจนได้เงินเดือนกลับมาในทุกๆเดือน ดังนั้นไอ้การอย่างเงี้ยเรียกว่าการสร้างเหตุปัจจัยเนี่ยเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคือกายวาจาใจสุจริตในการทำงานนั้น กิจการงานเราก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่โลกเนี่ยมันไปมีความเชื่อผิดว่าอะไรว่าจะได้งานดีๆต้องไปขอเทพเทวาจะประสบความสำเร็จในงานต้องไปขอเทพไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาไปบนบานศาลกล่าวแต่ความเป็นจริงมันคือการกระทำอยากมีความเจริญต้องไปเพิ่มเติมความรู้อยากมีความประสบความสำเร็จต้องศึกษาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยอยากมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองต้องทำการงานนั้นด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความที่ความเต็มกำลังความสามารถสติปัญญาที่ตัวเองเรียนรู้มาอาศัยประสบการณ์เรียนรู้เพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จเนี่ยเรียกว่าการสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันแต่เวลาอาจารย์ไม่เคยรู้อาจารย์จะทำอะไรก็แล้วแต่จะไปทำโปรเจกต์ใหญ่สมัยเป็นพนักงานประจำจะไปทำโปรเจกต์ใหญ่ก็ต้องไปขอพรจะไปดิวลูกค้าคนใหญ่ๆก็ต้องไปขอพรแต่ความเป็นจริงคืออะไรเขาซื้อเพราะหนึ่งคือคุณสมบัติของสินค้าที่เราขายเขาสองความสามารถที่เรา
เนี่ยพออยากรู้เนี่ย จึงจะมาศึกษา จะไม่อยากพูดตื่นธรรม อืม
present ที่เรานำเสนอกิจการงานเขาสามคือบริการหลังการขายที่เราจะดูแลเขาต่อไปหลังจากที่เขาซื้อของเราแล้วคือทุกอย่างมันลงจังหวะหมดเขาก็ตัดสินใจเลือกเราไม่ใช่เพราะเทพเทวาบันดาล